ตัวเองให้มีความสุขณปัจจุบัน
นั่นแหละทีเนี้ยเราต้องรู้สิ
ครับ
อะไรทำให้ใจเราเบิกบาน
ครับ อืม
เอาเปรียบคนอื่นได้เยอะเบิกบานอย่างนี้เหรอ
อืม <laughs> ครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติไปเราก็ต้องสังเกตด้วยว่าทุกข์หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่เราเคยมีเนี่ย
นั่นแหละคือการภาวนาที่หนึ่งคำว่าภาวนาคือพัฒนาใจขึ้นมาแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง
ถ้ามันน้อยลง ครับ อืม
อารมณ์ที่มันเคยรุนแรงอารมณ์ที่เคยทุกข์ความคิดลบๆเบาบางลง
อืม ครับ
เห็นเรา มีความสุขได้ง่ายขึ้นยินดีกับความดีของคนอื่นง่ายขึ้น
อ่า ครับ
แต่ก่อนเฮ้ยทำไมเรา แบบได้อย่างใจทุกอย่างเลย
อืม
ขอยกตัวอย่างขอยกแม่อี
แม่อีครับแม่อีนั่งอยู่ตรงนู้นครับ
แม่อี
ครับ
เคยพูดให้หนูฟังว่า
อืม
ครอบครัวก็ดี
อืม อืม
ครอบครัวก็ดีลูกก็ดี อาชีพก็ดี
ครับ
ไม่มีอะไรทุกเลยในสิ่งที่เป็นแต่ทำไมโกรธทุกวัน
ครับ อืม
มีตั้งคำถามว่าทำไมเราโกรธทุกวัน
ครับ
ทั้งที่ข้างนอกไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลย
อืม
ณตอนนี้รู้หรือยังอะไรคือตัวปัญหา
อ๋อไม่
รู้หรือยังตัวปัญหาคืออะไรเนี่ย
อืม
พี่หนึ่งคะขออนุญาต
ครับ
ไมค์ที่แม่ไม่ติดเอาอันเนี้ยติดเหล็กดูดที่ไมค์แม่แล้วติดที่ไมค์อะค่ะ
คือยังไงนะ
นะคะแล้วติดที่ไมค์สลับไมค์ค่ะ
ติด อ่า สลับไมค์เนี่ย
ที่ไมค์ค่ะที่ไมค์ของแม่
อ๋อนี่นะ
ที่ไมค์
ไปไงต่อ
เอาติดที่ไมค์อะค่ะ
อันนี้ติดที่ไมค์
ใช่
โอเคแม่นะติดที่ไมค์ถูกแล้ว
ลองดูว่าเป็นยังไง
ดีนะไม่โกรธอยู่กับลม
ยังไม่โกรธ
ยังไม่โกรธ ครับผมนี่คือข้อดีนะแม่นะก็คือกี้ที่แม่อธิบายเรื่องอารมณ์นะเรื่องอีกลับมาเรื่องอีนะ
ค่ะ
มีว่าทำไมฉันยังมีอารมณ์โกรธอยู่ทุกวัน
ใช่คือปกติธรรมชาติเราจะหาเหตุผลไง
ครับ
ครอบครัวไม่ดีการงานไม่ประสบความสำเร็จดังใจหวัง
อืม อืม
ลูกก็มีปัญหาผัวมีปัญหางานมีปัญหาแต่เนี่ยลูกดี
ครับ อื ม ครับ
ผัวดี
อ่า
งานดี
อ่าบ้านใหญ่โตด้วยนะแม่บ้านใหญ่โต
ไม่มีอะไรมีปัญหาเลย แบบทุกอย่างดีแต่ทำไมเราโกรธ
อ่า
แค่คำพูดนิดหนึ่งแค่มีใครมาสะกิดนิดหนึ่งแค่คนเดินแรงแค่เขาไม่เข้าใจเราเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นเลย
อืม อืม
ไม่ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมอาการเนี้ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัตินะพี่หนึ่งเพราะการตั้งคำถามว่า
อืม
เหตุทุกอย่างเนี่ย เริ่มไม่เกี่ยวกับเราแล้วเห็นไหมในเมื่อมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่สภาพอารมณ์ความรู้สึกตัวเนี้ยทำไมมันยิ่งมีกำลังมากขึ้น
อืม
แสดงว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้
ครับ อืม นะครับด้วยอารมณ์ตัวเนี้ยมันเกิดจากอนุสัยหรือเปล่าแม่ที่แม่อีเขาสั่งสมมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับแม่
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในขณะปัจจุบันคือสิ่งที่เราเคยสะสมไว้หรือสมบัตินั่นเอง
อืม ครับสมบัติติดตัวมานี่นะแม่
นี่แหละมรดกของเราติดมาข้ามภพข้ามชาติ
ครับ เอาพูดง่ายๆเลยแม่เด็กเด็กเกิดมาทำไมเราเลี้ยงเหมือนกันอยู่ในแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเดียวกันพ่อแม่ เลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างแต่นิสัยไม่เหมือนกัน
ไม่มีทางไม่มีทาง
ใช่ไหมอันนี้คือ ที่อนุสัยที่ติดมา
มัน อนุสัยเมล็ดพันธุ์จิตแต่ละคนล้วนสร้างเหตุสร้างนิสัยสะสมมา
ครับ
ต่างกัน
อืมครับ
พอมาเนี่ยในตัวเนี้ยอัตภาพเนี้ยมันก็ในขณะ ในอดีตมันก็สร้างกรรมใหม่ไปพร้อมๆกัน
ครับ
กรรมเก่าสำคัญไหม ก็มีส่วนแต่ผู้เจ้าชี้ลงปัจจุบัน
อืม ครับ
กรรมที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบัน
อืม
คำว่าปัจจุบันทีเนี้ย เขาด่าเราได้นะพี่หนึ่ง
อืม
เขาทำอะไรกับเราก็ได้นะแต่เราจะต่อเห็นไหมเราจะสร้างกรรมนั้นต่อหรือเปล่า
อืม
หรือเราจะหยุด คำว่าหยุดหยุดยังไง เห็นความโกรธขึ้นมาเนี่ยเราพยายามระงับไหม
ครับ
หรือเราต้องโอ้โหสักทีก่อน
อืม
นี่แหละ ไปหยุด หยุดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากเขา <laughs> เนี่ยพูดเยอะพูดเยอะ <laughs> สักที
ครับงั้นกลับมากรณีของอีนิดนึงนะแม่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากจากพื้นฐานครอบครัวอะไรทุกอย่างดีหมดเลย แต่ณวันนี้
อีเป็นมะเร็ง 2 รอบนะ
มะเร็งสองรอบ
ใช่ไหมพี่อ้วง
แต่วันนี้บวชเป็นแม่ชีที่วัดป่าบนาบรินทร์
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอารมณ์ต่างๆของอีเบาบางลงไปแม่หลังจากที่ดู
ต้องถามตัวอี
ต้องถามตัวอีครับ
ต้องถามตัวอีแต่อีพูดกับหนูว่าอี รู้สึกหลายๆอย่างที่ปลดล็อก
อ่า
วันนี้ขายอีกินกันแล้ว
ขาย อย่างหนึ่งเลยที่ผมเห็นนะแม่แต่ก่อนอีเนี่ยเป็นคนขี้เหนียว เป็นเศรษฐีขี้เหนียว
สิทธิขี้เหนียว
เป็นเศรษฐีนะแต่ขี้เหนียว
ไม่รู้เหนียวจริงหรือเปล่าไปกินอะไรมา
แล้ว เราไม่ค่อย เท่าที่ผมฟังมานะแม่นะ แต่พอได้
ไม่ใช่เหนียวธรรมดาพี่เนี่ยเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวเนี่ย อันนี้แม่เติมเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอได้เริ่มให้ทานครั้งหนึ่งเนี่ยเฮ้ย ใจมันเปลี่ยนนะแม่ใจมัน
คือคนที่หาเงินได้ขนาดนั้น
ครับ
เขาคงมีปัญญาพอสมควร
ใช่
ในการที่เขาจะทำอะไรเขาคงมองหลายๆอย่าง
ครับ อืม
ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
ในมุมของหนูนะ
ครับ
แล้วการที่เขาจะทำอะไรแต่ละอย่าง
อืม
ซึ่งสิ่งเป็นสิ่งที่เขาเหนียวเหนียวเนี่ย
ครับ
เขาย่อมเห็นผลเห็นประโยชน์ในสิ่งนั้นด้วย
ใช่
<laughs> การลงทุนไหน
อืม
ที่ไม่คุ้มค่า
อืม
เขาคงไม่ทำ
อ่าใช่ครับ
แสดงว่าเขาคงเห็นอะไรสักอย่างในตัวเขาเองที่เปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
นะอะไรที่ไม่คุ้มไม่อีย่อมไม่ทำ
อืม ครับ <laughs> อ๋อเป็นนักลงทุนที่ดีนี่เอง
โอ้โห
เอาผมก็เป็นนักลงทุนนะแม่
ใช่นั่นแหละพี่หนุ่มจะมองเห็นเลย
นะฮะ อืม
อันเนี้ยลงทุนส่วนใหญ่เรามองวัตถุถูกต้องไหม
ครับ อ่า
ทีเนี้ย
คนส่วนใหญ่มองทางด้านวัตถุแล้วก็ตัวเงิน
เราเคยมอง การลงทุนที่เป็นนามธรรมไหมทีเนี้ย
อ่าใช่
เราเล็งไปที่รูปธรรม
ครับ
ต้องใหญ่ขึ้นขยายขึ้น
อืม
แต่ทำไม ยิ่งใหญ่ขึ้น ยิ่งตำแหน่งสูงขึ้นยิ่งมีทุกอย่างที่โลกให้ค่า แต่ความรู้สึกทำไมตีบตันลงเคยสังเกตไหม
ไม่ต้องสังเกตอะแม่ตัวเองเป็น <laughs> ตัวเองเป็น
<laughs> ทำไมมันสวนทางกันอย่างนั้น
เพราะเราหนึ่งเราไม่เท่าทันกิเลส ที่มันหลอกล่อเราแม่ ถึงคุณมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเชื่อไหมถ้าคุณไม่รู้ทันกิเลสคุณก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมนะแม่
สภาพอาการของนามของใจจริงๆเนี่ย
ครับ
เราไม่มีทางที่จะอิสระออกจากอารมณ์เลยพี่หนึ่ง
อืม
เราไม่รู้จักเลยต่อให้เราได้ทุกอย่างที่เราอยากได้
ครับ
ได้ดั่งใจทุกอย่างเลยนะ
อืม
แต่ใจกลับจะเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะกิเลสตัวอารมณ์เนี่ยมันได้อาหาร
ใช่
ตัวตัณหามันได้อาหารมันย่อมเจริญขึ้น
แล้วมันไม่มีวันอิ่มด้วยนะกิเลส
มันไม่มีวันอิ่ม นี่แหละสิ่งที่น่ากลัว
อ่า ครับ
และเราก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งนั้นมา
อืม
สุดท้ายเราก็ตายไปกับความรู้สึกที่เรายึดถือว่าเรามีเราเป็นเจ้าของ
อืม
ระหว่างเวลาที่นอนบนเตียงกำลังจะตาย
ครับ
กับใจที่หาทุกอย่างกองเท่าภูเขาไว้ พี่หนึ่งคิดดูนะความรู้สึกมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นของคนอื่นแล้วนะ
ยึดเลยทีนี้ยึดเลยนะแม่
นะ <laughs> มันจะเป็น
บางทียังไม่อยากตายด้วย
นั่นแหละทีนี้ปัญหาเห็นไหม
ครับ
พี่หนึ่งจะตายไปกับความรู้สึกที่ยึดในวัตถุ
ใช่ ครับ
พี่หนึ่งไม่รู้จักไม่เรียนรู้ในขณะมีชีวิตพี่หนึ่งไม่เคยเรียนรู้ในไม่รู้จัก จิตหรือ ระดับของความสงบ
อืม
อารมณ์ประเภทนี้พี่หนึ่งจะไม่รู้จักเลยเพราะเรารู้จักแต่ความมีความเป็น
ครับ อืม
เรารู้จักแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น จะให้ทิ้งให้ละให้ปล่อยให้วาง
เป็นไปไม่ได้
ไอ้ฝั่งเนี้ยเราไม่เรียนรู้ที่จะฝึกหัดตัวเองเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นทีเนี้ย ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม
อืม
จะอยู่ในฐานะไหนก็ตาม ไม่ว่าบวชหรือไม่บวชก็ตาม เราอยู่กับสิ่งที่มี แบบไม่เป็นเจ้าของได้ไหม
อืม
เนี่ย
มันยากแน่ยากตรงนี้ยาก
ยากไม่ใช่ทำไม่ได้
ครับ
ยาก หนูว่ามันไม่มีอะไรเกินวิสัยเพราะพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แม่ใช่ แต่เพราะว่า อันเนี้ยผมเข้าใจนะแม่ทางโลกเนี่ยก็คือตามกระแสโลกแต่ว่าถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสวนกระแสโลกไงแม่
ใช่
มันก็เลยดูเหมือนมันยาก
คำว่าไม่เป็นเจ้าของของหนูเนี่ยความหมายคือแต่ละขณะ ไม่ใช่อยู่ดีๆให้พี่หนึ่งอัดไปเทหน้าตักคว่ำกระดานฟึบเลยก็ไม่ใช่
ครับ
แต่ฝึกเรียนรู้ที่จะให้ทีละเล็กละน้อย
อืม
แม้แต่ความรู้สึกที่มันเข้าไปคล้องอะไรสักอย่างละมันเหมือนทิ้งออกอะภาษา
ครับ ครับอ่า
วันนี้ไม่มีอะไรที่จะทานเลยในสิ่งที่เป็นวัตถุทานร่างกายคำว่าทานร่างกายคือร่างกายเราเอาไปทำงานอะไรได้
อืม อืม
เพื่อเป็นประโยชน์ของคนอื่นหรือแม้แต่ <laughs>
รอพี่พงพัดออกไปแป๊บนึง
ไปแล้ว
ก็ได้บรรยากาศนะแม่ โอเคผมก็ลืมไปด้วยเลยนะ
เห็นไหมมันไวมากนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาเมื่อกี้คุยถึงเรื่องพงพัดหรือเปล่าแม่อ้าวไม่ใช่ <laughs> เออถึงเรื่องอะไรนะ ถึงเรื่องการปล่อยวางหรือเปล่าแม่ยึดตัวยึดแม่ยึด
ถึงเรื่อง มันไปคนละอันแล้วทีนี้พี่หนึ่ง
ใช่แม่
ไปกับรถพ่วงแล้ว
เออ ธรรมะนี่มันก็ผ่อนคลายบ้างก็ได้นะแม่
ใช่ใช่
คุยสบายสบาย
จริงๆจริงๆความไม่มีสาระนั่นแหละคือความไม่ยึด
ใช่ ครับ
จริงๆนะ
ครับ
หนูว่าคนเราที่ทุกข์เพราะเราจริงจังเกินไป
อืม
จริงจังในสิ่งที่ไม่ควรจริงจัง
อย่างเช่น
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างพี่หนึ่งสังเกตสภาพของอารมณ์นะ หลายๆอย่างเวลาเราทุกข์เราก็พยายามตอกย้ำลงไปในความคิดนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทั้งที่ เราควบคุมอะไรไม่ได้ตั้งแต่ต้น เรากลับพยายามที่จะพยายามควบคุม วันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยวันนี้เรามีความสุขมากเลยพรุ่งนี้ร้องไห้
อืม
โอ้พรุ่งนี้ วันนี้ร้องไห้จะเป็นจะตายเอาอีกขณะหนึ่งหัวเราะ
อืม
เนี่ยเราจะเห็นมันหมุนวน
อืม
ตามสภาพของเหตุปัจจัย
อารมณ์มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับแม่
มันหมุนไปคือเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมสิ่งที่เข้ามากระทบเราได้
อืม
เราควบคุมไม่ได้หรอกใครจะมาชมเราใครจะมาด่าเราใครโลกจะมองเราเป็นยังไงอันเนี้ยมันนอกเหนือการควบคุมของเรา
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เราจะฝึกควบคุมได้คือใจเราให้เห็นสิ่งนั้น
ครับ
แล้วยังมั่นคงอยู่ได้ไหม
อืม
เนี่ยยังตั้งมั่นอยู่ได้ไหม
ครับ
ต่อให้มีคำชมเข้ามา
อืม
มีความดีใจเกิดขึ้นฟูขึ้นมาเห็นความฟูแล้วหยุด
ครับ
อยู่แค่นั้นได้ไหม
เต้นก่อนไม่ได้เหรอแม่
เต้นก็เห็นอาการที่มันเต้น
ครับอืม
เห็น คือมันจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เรามีสติเห็น
ให้กลับมาไว
ใช่มันจะไวขึ้น
อืม
พอมันกลับมาอยู่ในฐานไวขึ้นแค่รับรู้เนี่ยอาการพี่หนึ่งจะเห็นเลยว่าสภาพทุกข์จะเบาบางลงเอง
อืม
สภาพทุกข์มันเบาบางเพราะเราไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อกับเรื่องราวนั้นๆทีเนี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าเบื้องหลังของอารมณ์ของเวทนาของความรู้สึกต่างๆไม่มาจากสิ่งอื่นเลย
อืม อืม
ทางเข้าทางเดียวคือความคิด
ครับ
ทีเนี้ย
อืม
ความคิดเรานี่แหละ เรานี่แหละน่ากลัวที่สุด
อืม
เราอย่าไปพยายามรักษาระมัดระวังสร้างรั้วรอบบ้านข้างนอกเลย รั้วของใจเราเนี่ย ความเป็นศีลความระมัดระวังในความคิดเราเนี่ย
อืม
ตัวนี้ต่างหาก
ครับ แม้แต่การใช้ชีวิตมันก็ต้องคิดนะครับแม่ มันก็ต้องคิดเรื่องทำมาหากินคิดเรื่องวางแผนสารพัดอย่าง
ในณขณะทำมาหากินนั้นเราจะมาพูดเรื่องไม่คิดมันย่อมสวนทางกัน พี่หนึ่ง
ใช่ ครับ
แต่ให้เราฝึกมีสติ
อืม
ที่พูดถึงเหตุของการภาวนาเราไล่ไปอยู่จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของทั้งหมดคือความคิดถูกต้องไหม
ใช่
แต่ภาษาทีเนี้ยเขาใช้คำว่าการดำเนินไปทุกอย่างต้องใช้ความคิด ไอ้ความคิดด้วยระบบสัญญา ความคิดกับความปรุงแต่งคนละอันกันนะ ถ้าเรามาพูดเรื่องนี้เราพยายาม พอเรามาพูดถึงว่าความปรุงแต่งคือสภาพทุกข์เราก็จะพยายามไปทำความเข้าใจกับความปรุงแต่งอีก
อืม
ซึ่งการพยายามเข้าไปหยุดความปรุงแต่งหรือหยุดความคิดก็เป็นความปรุงอีกตัว ทั้งหมดเหตุของทั้งหมดคือพัฒนาสติ
ครับ
เราจะเห็นไหมกายในกายคำว่ากายในกายคือเรียนรู้ในลมหายใจ หายใจเข้าลมหายใจเป็นลักษณะยังไง หายใจออกลมเป็นลักษณะยังไงกายในกายคือรู้ทั้งลมรู้ทั้งร่างกาย ร่างกายเราร้อนขึ้นไหมลมหยาบขึ้น เวลาลมเราเบาร่างกายเย็นลงไหม แล้วพอรู้รายละเอียดในลมชัดเราก็จะรู้ว่าเวทนาเห็นไหมคำว่ารู้เวทนาเวทนาในเวทนาก็คือสภาพของอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆมีสามตัว ไม่เกินนี้วนอยู่แค่นี้สามตัวเนี้ยอารมณ์ของคน พอรู้ลมชัดปุ๊บเมื่อใดที่จิตที่จะมีเวทนาเราจะเห็นสิ่งแรกที่เปลี่ยนเลยคือลมหายใจเปลี่ยน สังเกตเหมือนเวลารถมันขึ้นเนินเราต้องถอยเราต้องใช้เกียร์ต่ำที่หนึ่ง เวลาที่เราจะโกรธ เวลาเราจะร้องไห้เวลาเราอึดอัดขัดเคืองลมเราจะสั้น มันเหมือนเปลี่ยนเกียร์ตึ๊กขึ้นมา ทีเนี้ยพอเราเรียนรู้ลมปกติเนี่ยลมที่ไม่มีอารมณ์ลมหายใจที่ไม่มีอารมณ์จะเป็นลมปกติ นึกออกไหมแต่พอมันจะมีอารมณ์ปุ๊บลมจะแรงขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตจากตัวนี้ พอเรารู้ชัดว่าอ๋อ จิตที่มีอารมณ์จิตที่เป็นอารมณ์โกรธเป็นลักษณะนี้ทีนี้ก็ใช้เจตนาดึงลมยาวเห็นไหมไม่ได้ไปดับที่ตัวอารมณ์นะแต่เปลี่ยน เปลี่ยนใช้เกียร์ปกติฟืบขึ้นมาไม่นานสภาพอารมณ์จะเข้าสู่ความปกติ ก็เรียนรู้ตรงนี้แหละเรียนรู้ตรงนี้แหละไปเรื่อยๆจนรู้ชัดทุกแง่ทุกมุมของลมหายใจรู้ชัดทุกแง่ทุกมุมของอารมณ์
เท่านี้เองเหรอครับแม่
เท่านี้เอง
อันนี้เขาเรียกว่า คอย <coughs> โทษนะครับคอยสังเกต
สังเกต
อารมณ์ของเรา
ใช
ของตัว่เราเองแล้วของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหรอก
ไม่เหมือนกันนะแม่
ไม่เหมือน
สภาวะธรรมของแต่ละคนเนี่ยแต่ว่าขอให้มีสติอยู่กับลมหายใจ
ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอานาปานสติ
ใช่ค่ะ
นะครับ
นั่นแหละคือการภาวนาที่แท้จริง
และนี่คือความเพียรด้วยใช่ไหมครับแม่
ใช่
อย่างนี้เราต้องไป ศึกษาต้องไปอ่านอะไรเพิ่มเติมไหมครับแม่
มันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ถ้าเอาหลักจริงๆดูลมเข้าไปเลย
อืมครับ
รักษาศีลทำทานทำเหตุตรงเนี้ยให้ถึงพร้อมควบคู่กันไป
เท่านี้เองนะแม่ ครับ
งานนอกงานใน
ครับ
งานในฝึกสติเราฝึกของเราไป
อืม
งานนอกเรามีหน้าที่อยู่บ้านเรามีงานเราก็ทำไป
ครับ
แต่ทำควบคู่กันไปด้วย
อืม ครับ
ทีเนี้ยหนูว่าทำถ้าเราฝึกจริงๆมันใช้เวลาไม่นาน เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเลย
อืม
ว่า เฮ้ยแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นอย่างนี้
ครับ
เนี่ยความปัจจตังจะเกิดขึ้น
อืม
เราไม่เคยเห็นเลย ลมหายใจเนี่ยที่มันมีอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยพี่หนึ่ง เราไม่เคยรู้จักเลยมันทำงานยังไง เวลามีอารมณ์ไม่พอใจมันเป็นยังไง เวลามันเป็นหวัดมันร้อนมันป่วยมันเป็นยังไง เวลาจิตใจกระสับกระส่ายลมเป็นยังไงเราไม่รู้จักเลย ทั้งที่ ความมีชีวิตของเรา ตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะลมหายใจนะ เราปฏิเสธความจริงตรงนี้ไม่ได้นะ ลมนี่แหละคือชีวิต ในเมื่อลมคือชีวิตเรากลับไม่ศึกษาความมีชีวิตที่แท้จริงของเราเลย เรากลับไปเรียนรู้ไขว่คว้าหาอะไรก็ไม่รู้ บ้านหลังใหญ่ๆหน้าที่การงาน ทั้งที่สิ่งพวกนี้ต่อให้เรามีมากขนาดไหนแค่ลมดับเป็นศูนย์เลยนะพี่หนึ่ง
ครับใช่ใช่
ของที่เราหาไว้ในโลก ทิ้งไว้ให้โลกเหมือนเดิมนะ
ใช่
ไม่มีเหลือนะ ไม่มีติดไปเลย
เหมือนกับว่าแม้กระทั่งเรามีนะวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เรามีเงินแสนล้านนะแม่แต่ถ้าพรุ่งนี้เรา
ใช่
ลมหายใจดับเป็นศูนย์ทันทีเลย
ใช่หลวงตาบอกว่าต่อให้มีเงินเป็นมึงไม่อยากได้เงินหรอกถ้ามึงป่วย
ครับ
จำได้ไหมไม่มีทางอยากหาย เนี่ยนี่คือจิต
แม่ครับ ทีนี้โทษนะครับแม่
ค่ะ
คือทีนี้ก็มี นักปฏิบัติพอปฏิบัติทำไปปุ๊บเนี่ยปวดหัว สภาวะเยอะมากอย่างเนี้ยแม่ต้องทำยังไงครับ ไปหาหมอก็ไม่หายหาหมอก็วินิจฉัยไม่ได้
สังเกต เราต้องมองกลับมาดูความรู้สึกเราดูหัวใจเราเป็นหลักพี่หนึ่ง
ครับ
ว่า คือกรรมสภาพทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นผล
อืม
เราต้องยอมรับตัวนี้ให้ได้มันมีความกลัวแทรกอยู่ตรงนั้นไหม
อืม
แต่อาการปวดหัวมากๆบางทีเพ่งเกินไป
อืม
บางทีกดเกินไป
ครับ
และหลายๆอย่างมันคือมันต้องสังเกตตัวเองอะ
อืม
เรามองไปกว้างๆเราผ่อนลมมันหายไหมหรือเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่หายในเมื่อทำทุกอย่างมันไม่หายจะทำยังไงทำใจ <laughs> ยอมรับ
ครับ
ตายเป็นตายถ้าจะตายด้วยการปฏิบัติตายกับการฝึกการหัดตายกับการภาวนาตายกับพระพุทธเจ้าตายสิ
อืม
แต่มันจะยอมไหมมันวัดกันตรงนี้ทีเนี้ย
อื ม แล้วคนที่เข้ามาถึงสภาวะนี้แล้วแม่ถือว่าเป็นของดีไหมครับ เพราะมันได้เห็นทุกข์นะ
มันก็ดีแหละดีดีทุกอย่างทุกอย่างไม่มีดีไม่มีชั่วถ้าพูดแบบหนูนะ
ครับครับ
มันขึ้นอยู่กับเรา
อืม
ว่าเราจะเรียนรู้และเผชิญมันตามกำลังสติปัญญาเราความเพียรอินทรีย์ทุกอย่างมันประกอบกันหมดแม้แต่กำลังของสติกำลังทนทานในการฝึก
ครับ
เราอย่าไปหาคำตอบมันเลยกับหลายๆอย่างแค่ทำเหตุไป
อืม ครับ ครับ
มันทุกข์เราก็เรียนรู้ที่จะ ลองในเมื่อพระพุทธเจ้าพูดเรื่องทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาลองมาทำสิ
อืมครับ
มีข้อแม้กับมันไหม
ครับ
ถ้าเรามีข้อแม้กับความดีเราก็มีข้อแม้กับการที่จะพ้นออกจากอาการเหมือนกันเพราะเวลามันหลายๆคนเนี่ยเป็นเอาความเป็นสภาวะเป็นอาการเป็นสภาพธรรมเป็นภาวนาดี
ตอนแรก
คำว่าภาวนาดีคืออะไรอะ ถ้าจะพูดถึงจริงๆคำว่าดีคืออะไร พระบาทฐานจริงๆคือสติ เรารับรู้มันได้ไหม ต่อให้เราบอก เราให้ไม่รู้สินี่อาจจะเป็นนิสัยของหนูนะ
อืม
เราให้คนอื่นรู้ก็ไม่ได้หายอ่ะ สำหรับหนูนะ หนูก็เลยเห็นว่า มัน จะเป็นยังไงก็ตามมันมีแค่เหมือนหนูปวดท้องปวดหัวก็หนูรู้คนเดียวอ่ะพี่หนึ่ง
แต่แม่ก็ทำตัวปกติได้
มันไม่ใช่ทำตัวปกติมันอยู่กับมันนาน
อืม
หลวงตาพูดเสมอว่ามันเหมือนกับบาดแผลที่เป็นแผลเป็น
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยเหมือนอาการที่เราปวดหัวใหม่ๆโอ้โหเราทรมานมากช่วงที่หนูร้อนใหม่ๆเนี่ยพี่หนึ่งหนังแบบเนื้อหนูอ่ะมันแดง
ครับ
แล้วมันลอกตาในบวมหน้าบวมคอในบวม
อืม
คอข้างในนะ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ที่ตัวร้อนอ่ะ ไอ้
ทำสิ่งนะ
นั่นแหละเนี่ยปากนี่เป็นแผลเต็มตลอดทรมาน ลูกเนี่ยจะผ้าเช็ดคนละข้างก็อยู่นั่งไม่ได้นอนหรอกซึ่งป่วยไหมสภาพคือป่วย สภาพคือป่วยเลย
แล้วแม่ก็ไปหาหมอเช็ค
ไอ้สภาพของตัวเราอ่ะไม่ได้อยากไปนะ
ใช่ไหมครับ ครับ
แต่รอบข้างมาไป
ครับ
หลวงตามาแล้วพอแล้วแหละหนูว่า
อ๋อโอเคครับแม่ สาธุครับสาธุ